สวัสดีครับผม จากกุลูอีสานครับพี่น้องครับ นะผมคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งมันสำปะหลัง ระบบลดต้นทุนพี่น้องครับนะผม ก็ เอาไปรวมกันว่าเป็นระบบลดต้นทุนแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ นะผมตัวนี้ มันอายุ เก้าเดือนกว่าสิบเดือนพี่น้องนะผมปลูกผ่านแล้งมา รองพื้นด้วยปุ๋ยหมักนะครับผม เป็นเป็นไอ้ตัวที่ผมทดลองพื้นด้วยปุ๋ยหมัก แต่ก่อนน่ะผมสิมักเอาปุ๋ยหมักมารองพื้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมแต่ว่ามันก็ บ่ได้เพิ่มทุนหยังเรานะครับผม ผมก็รองพื้นไปด้วยปุ๋ยหมักนะ ต่อน้ำเป้หนึ่งเนี่ย ผมใส่ไปสามลิตรนะครับผมเพราะว่าเป็นปุ๋ยหมักที่เราเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเราก็ใส่ไปได้หลายพอผมใส่ได้เป้หนึ่งผมก็ย่างพ่นนะครับผม ย่างพ่นทั่วเลยคือจั่งเราก่อนที่เราสิยกร่องพี่น้อง นะครับผมก็ฉีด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 ไปเป้หนึ่งสิได้อยู่ประมาณไร่หนึ่ง นะครับผม หรืออาจสิบ่ถึงไร่ประมาณสามงานกว่าๆถ้าเราพ่นละเอียดจักหน่อยหนึ่งนะครับผมตอนนั้น ตอนนั้นพื้นที่ตรงนี้น่ะ มันมันสามไร่นะครับผมแล้วผมก็พ่นไปอยู่ สี่เป้มันก็สิตก ประมาณสามงานกว่าๆเนาะต่อเป้หนึ่งเป้น้ำหนึ่งพี่น้อง นะครับผมแล้วที่นี่ คือตัวนี้เนี่ยมันเป็นมันผ่านแล้งเนาะผมก็บ่ได้ดูแลเลย นะครับผมพอผมพอเขาเกิดขึ้นมาเนี่ย แล้วมันมีฝนมาเปียกอยู่ช่วงหนึ่งผมก็มาให้ปุ๋ยทางใบแค่เที่ยเดียวเป็นสูตรปุ๋ย ของผมนั่นแหละพี่น้องที่ใช้อยู่ปัจจุบันนั่นแหละเป็นสูตรปุ๋ยตัวนั้นแหละ แล้วที่นี่ให้แค่เที่ยเดียวพี่น้อง แล้วผมบ่ได้ดูแลอิหยังอีกเลยเด้อเนี่ยนะครับผม แล้ว มันมาเจอแล้งนะครับผมมันมาเจอแล้ง แล้งแล้วผมก็ปล่อยเลย ปล่อยเขาเลย คือ ตอนแรกว่ามาเบิ่งดินเบิ่งหยังแข็งแล้วผมก็ว่าสิปลูกใหม่แต่ว่าที่นี่มันปลูกบ่ได้ เพราะว่าท่อนพันธุ์มันแพงผมหาท่อนพันธุ์บ่ได้เลยบ่แม่นหาท่อนพันธุ์บ่ได้หาได้แต่ว่ามันแพง ครับผมก็ซื้อบ่ได้ก็เลยปล่อยไว้ ปล่อยไว้แล้วที่นี่ก็ เฮ็ดแปลงอื่นก่อน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนเอาไปเอามาจ่งไว้อยู่เก้าเดือนสิบเดือนพี่น้อง นะครับผมก็ให้ปุ๋ยทางใบเขาแค่เที่ยเดียว นะครับผมเบิ่งพี่น้อง หัวบักอย่างตรงเลยนะครับ หัวตรงเสนะครับผม หัวตรงให้ผลผลิตได้ นะครับผม ก็มันก็คือว่าบ่สวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกแต่ว่า มันก็สิเป็นเกร็ดเกร็ดความรู้ประสบการณ์ที่ผมสิเอาไปไปบวกกันกับระบบที่ผมกำลังปลูกอยู่ตอนนี้เนาะ ว่าเอ้ย ไม่มีเคมี หลายมาผสมเนี่ยบ่มีซ้ำบ่ได้ใส่เคมีล่ะผมใส่ปุ๋ยเกรดแค่ สามซ้อนแกงพี่น้อง แค่สามซ้อนแกงเองนะผมสำหรับปุ๋ยเกล็ดนะเคมีตัวนั้นนะนอกนั้นเป็นปุ๋ยหมักไปเลยนะครับที่เฮ็ดเอง มันทุนผมก็อยู่แค่สิบบาทนะผมสิบกว่าบาท ประมาณเนี่ยตีไปยี่สิบบาทเนี่ยสำหรับปุ๋ยนะตัวเนี้ยยี่สิบบาท พี่น้องเบิ้งหัวตรงดีเด้พี่น้องเบิ้งครับแล้วพี่น้องคิดว่าเป็นใดดินมันแข็งบ่แข็งพี่น้องเบิ้งทรหดบ่หดพี่น้องเบิ้งลักษณะของหัวรถนะครับผมบูบูเบี้ยวๆเห็นบ่บูบูเบี้ยวๆทั้งนั้นเลยบ่มีหัวงามนะครับผมเพราะว่ามันแล้งแล้งจัดเราก็มาเจอดินที่ดานมากเลยตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นดินดานมากเลยเนี่ยหัวมันบ่งามเลยพี่น้องเห็นบ่แต่ว่าก็ใหญ่ดีน้ำหนักก็ดีพร้อมนะครับผมเนาะเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่เด้พี่น้องนะครับผมใช้ได้อยู่เบิ่งพี่น้องเบิ่งหญ้าผมไม่ได้ดูแลเลยว่าซื้อหญ้าผมก็ไม่ได้เอาได้เอาเท่เดียวตอนนี้น้อยแหละเอาเท่เดียวแล้วก็ปล่อยเลยเพราะว่าบ่ได้เอาไปหยังเพราะว่าหญ้ามันเป็นหญ้ามันแล้งนะผมไม่ได้มาฉีดดอกบันไดอะแปลงนี้ไม่ได้มาฉีดหญ้าเลยเพราะว่าปลูกปุ๊บมันแล้งแล้วหญ้ามันบ่ขึ้นนะครับผมปลูกปุ๊บแล้วหญ้ามันบ่ขึ้นบัดทีนี้พอมาฝนตกมาปุ๊บมันก็เริ่มมีหญ้าขึ้นบัดนี้ผมก็บ่ได้มาเอาเลยปล่อยเลยเบิ่งหญ้าหกหญ้าหกนะครับผมผมเอาคลิปนี้นะผมมาให้เบิ่งว่าเอระบบลดต้นทุนกับสูตรปุ๋ยหมักของผมเนี่ยมันก็มันก็ตอบโจทย์ได้ดีอยู่เด้พี่น้องเบิ่งมันก็ตอบโจทย์ได้ดีกับบ่แพ้ปุ๋ยหลายๆตัวเด้พี่น้องเห็นบ่ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับผมถ้าให้เปรียบเทียบว่าบ่ได้ซ้ำบ่ได้ซื้อเนาะผมใส่ปุ๋ยเกล็ดไปแค่สามซ้อนเองพี่น้องนะครับผมปุ๋ยเกล็ดไปแค่สามซ้อนแกงเนาะสำหรับผมพ่นแค่เที่ยเดียวแต่ว่าผมรองพื้นนะครับผมผมรองพื้นหนาเติบรองพื้นด้วยปุ๋ยหมักนะบ่ได้รองพื้นด้วยปุ๋ยเป็นเป็นเป็นลดต้นทุนเลยล่ะบ่ได้ลงทุนแบบเต็มดีๆพี่น้องเบิ่งพี่น้องเห็นบ่เป็นไดเบิ่งหัวตรงบ่พี่น้องตรงดีเด้อาจจะเป็นแสงเงาเนาะแสงเงาของแดดเนาะพี่น้องบ่รู้ว่าเห็นชัดเจนบ่ผมเหลี่ยมตานะผมเบิ่งพี่น้องเห็นบ่โอ้หัวตรงดีนะครับผมมันก็สิเป็นประโยชน์ต่อไปละผมก็จะเอาตัวนี้นะไปมั่นใจว่าเอได้ละนะผมบ่ต้องใส่เคมีปุ๋ยรองพื้นบ่ได้ใส่ปุ๋ยแบบซื้อเนาะพี่น้องเนาะมันก็ใส่ได้เนี่ยเป็นการเป็นเป็นการเฮ็ดระบบลดต้นทุนได้เลยพี่น้องเบิ่งหัวนะผมขนาดแรงขนาดนี้ยังสู้ได้พี่น้องเบิ่ง เสียอย่างเดียวที่หัวมันบ่เต็มดีปานใดเนี่ยทุกเกือบทุกเหงาพี่น้องมันสิเน่าเบิ่ง เห็นบ่ เน่าตั้งแต่เกือบทุกเหงาเบิ่งบ่ เน่าเด้เน่าพุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่งเน่าเกือบทุกเหงา เบิ่ง มันเน่าไปเบิดนะพี่น้อง หัวใหญ่ๆน่ะเน่าไปเบิด นะผมเรา แม่นว่าอย่างนี้มันเน่าอีหลีนะพี่น้อง เอาไหมพี่น้องเบิ่งถ้าสั่นได้หัวเห็นหัวกัน งามสวยงามเลยล่ะเบิ่งเนี่ยเน่า เห็นบ่เนี่ย เน่าไปเบิดเลยเบิ่งเน่า พี่น้องเบิ่งไปหยังเน่ากับซึ่งเหงา เนี่ยหัวใหญ่ๆเนี่ยไปไปแล้วเนี่ย เบิ่งหยังเนี่ยหัวใหญ่ๆเน่าไปเบิด เนาะถ้าสั่นมันงามเด้นะพี่น้อง สั่นหัวมันสิงามเด้นะเห็นบ่ เน่าเน่า เอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือหรือเอาเป็นคลิปที่แบบว่า ระบบลดต้นทุนเนี่ยของ เฮ็ดจริงๆเนี่ยมันได้อีหลีบ่เนี่ยเนี่ยได้เห็นเลยพี่น้อง ระบบของผมที่ผมเฮ็ดเนี่ย ที่ผมเฮ็ดปัจจุบันอยู่ตอนนี้นะนะครับผม เอาไปไว้ใช้กันได้อยู่นะครับผมเอา ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตาม ไปเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับถ้ามีอย่างก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม คลิปนี้จากกูรูอีสานก็สวัสดีครับผม